ดินสอสีน้ำเงินแท่งหนึ่งกำลังวาดรูปหัวของผู้ชาย แต่จู่ๆก็หักกลางคันทำให้ภาพของชายคนนั้นมีแค่หัวและหล่นลงมาบนพื้นกระดาษ ไม่ไกลกันนัก ดินสอสีชมพูก็กำลังวาดภาพของหญิงสาว แต่ก่อนจะวาดใบหน้าให้เสร็จ มันก็หักเสียก่อนทำให้เธอไม่มีหัว โชคชะตาพลิกผัน หัวของชายที่วาดไม่เสร็จ กลิ้งไปตามพื้นกระดาษ และหยุดอยู่ใกล้กับร่างของหญิงสาวที่ไม่มีหัว โดยไม่ลังเล เธอหยิบหัวนั้นขึ้นมาแทนที่หัวของตัวเอง ชายคนนั้นที่ตอนนี้ติดอยู่กับร่างของหญิงสาว มองลงมาอย่างตกตะลึง เขาตกใจและพยายามจะหลบหนี แต่กลับกลิ้งลงไปในแอ่งโคลน ทันใดนั้น ชายสีส้มคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น มีดินสอหักสองแท่งปักอยู่ที่ก้นของเขา โดยไม่มีคำพูดใด ๆ เขาดึงดินสอออก และส่งมันให้ชายและหญิง แล้วก็เดินจากไป หญิงสาวจึงเริ่มวาดร่างกายใหม่ให้เขาด้วยความตั้งใจ และเมื่อเขาลุกขึ้นยืนได้ ด้วยความรู้สึกขอบคุณ เขาก็ใช้ดินสอวาดใบหน้าให้เธอจนเสร็จ แล้วทั้งคู่ก็ปิ๊งกันในที่สุด